กราบสวัสดีมนุษย์และมนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะอยู่กับช่องกับ Piethzyboy นะวันนี้เราลองมารีวิวขนมกันบ้างอันนี้รวม หมด ในเซเว่นที่แถมของเล่นด้วยนะ เราหาได้มาเป็นนี่โทโดอะไรเนี่ย มาไรเดอร์นี่มาไรเดอร์ รุ่นโชวะโคโครินะขนมโคโคริแล้วก็ขนมโอริโอ เอ็กกับโปเกมอนเนาะแล้วก็มีอีกรสชาติหนึ่งเป็นรสชาติดั้งเดิมกับรสชาติปิกาชู มา โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลย เดี๋ยวเปิดงี้กัน ลุ้นกันมาว่าจะได้การ์ดอะไรนะ อันนี้ขอไม่ล่าไม่สุดเนาะ ไม่ค่อยชอบยุคโชวะอุ้ย ได้การ์ดดีอยู่นะครับทุกคน การ์ดลูกกระจอกกีกี้แต่การ์ดนี่แรงนะ SSR เนาะ นี่สีแดง มาส่วนใหญ่ตัวร้ายจะเป็นพวก SSR ว่ะ ถ้า ที่เราไปดูทางเพจที่แบบขายของกันมาเนาะ มาเปิดอันที่สอง มาลุ้นกัน จะมีการ์ด SSR อีกใบหรือไม่ จริงๆเอาการ์ดอะไรก็ได้แหละ เพราะเราไม่ได้ล่าให้สุดไง ถ้าเป็นเฮเซผมจะล่าสุด แต่นี้เป็นโชวะไม่ใช่สายโชวะนะ ชอบแบบยุคใหม่ แต่ก็ยุคกลางอ่ะถ้ายุคใหม่ก็เป็นเลวะ มาเลดี้ ออกอะไรครับ อุ้ยออกยากจังครับ ชึบ โอเคออกแล้ว เป็นมาไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับวินมอเตอร์ไซค์ ถือว่าได้ มาสค์ไรเดอร์ตัวแรกของ ไรเดอร์นะหมายเลขหนึ่งตัวแรกของแบบมาสค์ไรเดอร์เลย โอเคถือว่าดี มาสำหรับโคโคลี่ก็ไว้เท่านี้กว่า เราก็ได้มา2อัน2ใบ ไปต่อกันกับโปเกมอนเนาะ อันนี้ก็ แล้วแต่กำลังซับเนาะ มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างก็ล่าให้สุดบ้างกลางๆแต่ก็ล่าไม่ได้ล่าแบบมิวเนาะ บางที่มันก็หมดอ่ะ แต่มันก็แพงอะบางทีมันก็แพงอะไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น กินเยอะไปก็ หวานบางทีก็ปวดฟันอะไรประมาณเนี้ย มาเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า สำหรับกล่องนี้ดูซิมันจะออกการ์ดอะไร ผมขอเรียกว่าเป็นการ์ดเนาะถึงมันจะทรงมันไม่เหมือนการ์ดก็เถอะ แต่มันก็ยังเป็นคอนเซปต์ของกระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมก็คือการ์ดขนาดจิ๋วใบใหญ่ ขอเรียกประมาณนี้แล้วกันนะ มา เอาขนมออกก่อน อากาศตัวการ์ดก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ ไปออก พจมาอีกแล้ว โหตัวนี้ซ้ำบ่อยเหลือเกิน ไม่เป็นไร ก็เก็บสะสมไว้ เพื่อกันหาย การซ้ำนี่มีประโยชน์แค่อย่างเดียวนะกันหายครับ ทางอื่นก็เหมือนซื้อมาเปลืองตังค์นะครับ การ์ดซ้ำอ่ะ มาลองของปิกาชูบ้างเผื่อจะได้อันดีๆนะ มาครับ เดี๋ยวขอแกะออกก่อนนะ โอเค มาเหมือนเดิมครับ เอาขนมออกก่อน นี่ก็เป็นลายของปิกาชูนั่นด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็เป็นประมาณนี้กันนะ มาเดี๋ยวแกะให้ดูด้วยก่อน เพื่อเป็นความสิริมงคลนะฮะ เราจะได้การ์ดอะไรกันแต่ขอให้ดูโอริโอหน่อยนะ เพราะเป็นพิเศษมากสำหรับการ X ระหว่างปิกาชูนะนี่เป็นลายช็อกโกแลตกับกล้วยหอมเนาะ ด้านบนสีเหลืองก็จะเป็นกล้วยหอมส่วนไส้ก็เป็นช็อกโกแลตเนาะ นะผมอยากให้ทำไส้เป็นรส ไอ้วานิลา อร่อยวานิลาอร่อย ช็อกโกแลตก็อร่อยนะ บางคนก็ชอบนะช็อกโกแลตนะส่วนใหญ่ชอบเลย วานิลาก็หวานไปอีกแบบหนึ่ง มา ดูสิการ์ดออกก็คือพจจะมาอีกแล้ว การ์ดกันหาย แต่บางทีก็โอ้ไม่ชอบเลยนะ เพราะไอ้ปิกาชูนี่แพงอยู่นะ60กว่าบาทน่ะ60กว่าบาทได้การ์ด32อัน40ประมาณไอ้สีฟ้าเนี่ย60แพง นะงั้นเราก็ ไปดูอีกซองหนึ่งดีกว่า ซองนี้ก็เป็นรสดั้งเดิมเนาะแล้วก็มีนี่ แคมปัส X ดาบพิฆาตอสูรนะครับปอกดาบดินสอ ใช่เน้นแค่ซื้อปอกดาบ เพราะ ดินสอไม่ค่อยได้ใช้เก็บไว้โชว์งั้นแหละ ถ้าใช้ไปปุ๊บ มันเหมือนแบบ เราไม่มีของเก็บเหมือนของแร่มันไม่กลับมาแล้วไง เก็บของแร่ไว้แล้วก็เก็บไว้โชว์ดินสอเก็บไว้โชว์ครับ ปอกดาบอาจจะใส่เล่นไว้เนาะ แต่ก็เก็บไว้โชว์อยู่ดีอะ มาเดี๋ยวเปิดอันนี้กัน มาดูซิมันจะได้พจมะเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าได้พจมะเหมือนเดิมคืน โคตรเน่าเลยนะครับ คือสุด the best เลย อ่ะเปิด2ครั้งเอ้ย2อันติดกันเลย ดูซิมันจะได้พจมะจริงไหม แต่เราไม่อยากได้ มันได้มา2อันติดแล้ว มาค่อยลุ้นค่อยๆลุ้นครับ หนึ่ง ถ้าเริ่มแล้วไป ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว อุ้ย ฟูจิกิบานะ เฮ้ยฟูจิกิบานิ ชื่อมันประมาณนั้น พลังสองฟูจิโซฟูจิดานิ นี่ละดานิเนาะ บานะน่าจะร่าง3ป่ะ มา กล่องนี้แหละโคตรลุ้นเลยครับ เอ้ย ลุ้น เอ้ยอะไรอะสีเหลืองโอ้ภูลินนะครับ ภูลิน นี่ เยดีดีไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ นี่ ตัดสินด้วยกล่องนี้เลยจะซ้ำหรือไม่ซ้ำ มาครับมาครับ เปิดแล้วก็ค่อยๆแกะนะค่อยๆแกะ เผื่อเอาไปเก็บการ์ดได้ ก็เป็นของเฉพาะไอ้กับโปเกมอนไงสองพิกาชูมาลุ้นกันดีกว่าครับจะได้อะไรครับ โอ้โห เห็นเลยครับแต่กล้องนี่เปิดแสงให้ดูเลยนี่ ฟูจิกิดานี้ครับ ซ้ำครับ ในเซเว่นก็น่าจะมีซ้ำสัก3อันเนาะ ไม่ซ้ำก็มี แล้วจะดวงอะง่ายๆ บางเซเว่นคนซื้อเหมามา ได้ครบเลย ได้มิวด้วย อันนี้ก็ดีไปเนาะ อ่ะมาต่อกันกับแคมปัสเลยดีกว่า เราขี้เกียจอัพแบบคลิปแยกแล้วรีวิวอะไร มาครับขี้เกียจแล้วครับเอารวมเลย นี่ดาบพิฆาตอสูร X Campus เนาะนี่ มี4เล่ม นะเป็นดินสอ แต่ก็ไม่ค่อยใช้จริงหรอกครับ อ่ะเอาไว้โชว์ไง มีของไว้ประดับ นี่สวยนะสวยนะเป็น HB นะครับเป็น HB นี่ อันนี้ มา ค่อยๆ ตัดเลยดีกว่าตัดเลยไม่ค่อยๆเปิดแล้วนี่ไส้ดินสอนี่เป็นประมาณนี้นะดินสอ ใช้ได้จริงนะถ้าใครเอาไปใช้นะ แต่ก็แนะนำให้เก็บไว้โชว์มีประดับของนั่นดีกว่า เพราะดาบพิฆาตอสูรนี้ก็ไม่กลับมาแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นดาบของนิจิรินปะ ใช่ไหมของมูจิอิโร่อะ เท่าที่ดูตาม นี่นะ น่าจะใช่แหละ ยูกิเนาะ ใช่ไหมไม่ใช่ยูกิดิ ยูกิเป็นอีกอันหนึ่งอ๋อโอเค มันมาในตอนล่าสุดเลยแหละ เสาหลัก แห่งหมอกเนาะนี่นะดาบของเสาหลักแห่งหมอก มาเล่มต่อไปเป็นเล่มสีน้ำเงินอ๋ออันนี้ของจริงนะน่าจะของกิยูเนาะ ของกิยูใช่ไหม น่าจะใช่แหละสีอย่างเงี้ยแหละ กิยู เสาหลักแห่งปานวาลีโอเค แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทันจิโร่เหมือนน่าจะเป็นเสาหลักปานวาลี น่าจะเหมาะกว่าว่ะ แต่กิยูก็เก่งกว่าทันจิโร่ในการใช้ปลายวาลีมีประสบการณ์มากกว่านิดนึงเนาะ ถ้าไม่นับว่าทันจิโร่เป็นพระเอกอะ คือพระเอกในเรื่องทุกอนิเมะหรือทุกการ์ตูนห้ามตายไงแค่นี้แหละ อ่ะมานี่สองดาบก็แบบ จับกระบี่แบบรวมฟาดเลย ก็สนุกไปอีกแบบนะแต่มันก็ บางทีมันหลวมอะง่ายมันหลวมก็ลองจับมาแล้วอะแต่ก็มีให้ครบถึง4แบบเลยเนาะ ก็ลองไปสะสม เอากันแล้วกันนะทุกคน มาต่อไป เป็นของ limited อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ นี่โคโคขนมโคโคริครับ ขนมโคโคโรลิอะไรเนี่ยแหละ ขนมโคโคริ ขนมโคโคโรลิ โอเคงั้นเราอันนี้เพิ่งไปเจอในเซเว่นเนาะ มันไม่มีละ มันหมดเขตแล้วเอาง่ายๆ แต่ไปเจอเซเว่นหนึ่ง มันอยู่สุด เลย แต่มันไปเจอตรง มาสค์ไรเดอร์เนาะมันเป็นของใหม่มาสค์ไรเดอร์แต่นี่เป็นของเก่าแล้วก็เลยหยิบมามีอันเดียวเองอะหยิบมาเลยนะไม่สนใจไหนๆก็เป็นของ rare แล้วแม่งซื้อมาเลยครับไม่ได้ตาม ตอนนั้นไม่ได้ตามแต่ตอนนี้ยังโชคดียังได้เก็บนี่ ผมก็จะเก็บอันนี้ไว้นะขนมโคโคลี่เนาะโอเคเรียกถูกสักทีนะ ขนมโคโคลี่เนาะชื่อยากไปไหนอะ เฮ้ยพาลีนักรบมนตรา ชื่อแบบฟอนต์ไทย มีซีซั่น2แน่ทุกคนเตรียมเก็บอันนี้ได้เลยครับ มีแน่เพราะรามเกียรติ์ผมเป็นแฟนคลับรามเกียรติ์เลย มีไม่ต่ำกว่า5ซีซั่นแน่ ถ้าเขาอ้างอิงจาก รามเกียรติ์โดยแท้จริงนะถ้าเขาย่อหน่อยก็มีสัก3ถ้าย่ออีกก็มีซีซั่นหน้าเป็นซีซั่น2อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายก็ได้ อันนี้คือเขาย่อสุดแต่ถ้าย่อแบบ กระชับหน่อยก็มีสัก5แต่ถ้าเอาแบบเต็มเรื่องจัดเต็มเปลี่ยนแค่แนว ตัวละครการ์ตูนเนี่ย มี10ซีซั่นแน่นอนครับ เพราะรามเกียรติ์ไม่ใช่เล่นๆนะครับเยอะมากอะ งั้นก็ไว้ประมาณนี้ดีกว่า สำหรับพวกขนมที่มารีวิวในคลิปนี้เนาะ ประมาณนี้ดีกว่านะครับทุกคน